That's just a shell. It's not bad or good. That part's up to you. เมื่อเทคโนโลยีเป็นแค่เปลือกนอกในการตอบสนองความต้องการของมนุษย์ การนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่างหากเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องคำนึงถึง เราจะพาทุกท่านทำความรู้จักกับธรรมชาติของเทคโนโลยี Nature of Technology ที่แทรกอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ดังนั้นขอบอกก่อนเลยว่าจะมีเนื้อหาบางส่วนที่กล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญในภาพยนตร์ ซึ่งอาจทำให้ผู้อ่านที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์มาก่อน เสียอรรถรสในการรับชมได้ ประโยคดังกล่าวมาจากภาพยนตร์เรื่อง Alita Battle Angel ออกฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำกับโดยโรเบิร์ต โรดริเกซ จากบริษัทผู้สร้าง twentieth Century Fox เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในโลกอนาคตที่หุ่นยนต์อยู่ร่วมกับมนุษย์ โดยตัวละครหลักเป็นไซบอร์ก อาริต้า ที่ถูกเชื่อมต่อชิ้นส่วนดั้งเดิมที่หลงเหลืออยู่เข้ากับร่างกายใหม่ แต่ความจริงแล้วชื่ออาริต้าเป็นชื่อลูกสาวที่เสียชีวิตไปแล้วของแพทย์อีโดกับแพทย์ชิเรน หลังจากนั้นอาริต้าได้พบกับฮิวโก้ มนุษย์ที่ทำให้เธอเข้าใจความเป็นมนุษย์ จนเธอพร้อมที่จะแลกชีวิตของตนเองให้กับเขาได้ ธรรมชาติของเทคโนโลยี ธรรมชาติของเทคโนโลยีเป็นคุณลักษณะเฉพาะตัวของเทคโนโลยี ซึ่งผู้เขียนได้เลือกกรอบแนวคิดของ American Association for the Advancement of Science เอ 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 เอส ในหนังสือ Science for All Americans มาใช้ในบทความนี้ ทำความรู้จักหุ่นยนต์ในปัจจุบันกับภาพยนตร์ หากผู้ฟังเคยดูภาพยนตร์แนวไซไฟวิทยาศาสตร์ Science Fiction Movie เกี่ยวกับหุ่นยนต์หรือวิทยาการความก้าวหน้าของเทคโนโลยี จะเห็นว่าหุ่นยนต์มีหลายประเภท ในภาพยนตร์มีการแข่งขันมอเตอร์บอล ซึ่งหุ่นยนต์ผู้เข้าแข่งขันถูกสร้างสรรค์ให้มีลักษณะและความสามารถเฉพาะตัว โดยกระบวนการออกแบบและพัฒนาหุ่นยนต์เหล่านี้ ต้องอาศัยจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ตรงกับธรรมชาติของเทคโนโลยีที่กล่าวถึง Technological development involves creative thinking ในการสร้างสรรค์เทคโนโลยีต่างๆ ต้องอาศัยกระบวนการคิดเชิงสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านั้นบนพื้นฐานความรู้วิทยาศาสตร์ ความหมายของหุ่นยนต์ อ้างอิงตามนิยามของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล คือ เครื่องจักรกลอัตโนมัติที่ถูกออกแบบให้ทำงานบางประเภทแทนมนุษย์ได้ และสามารถติดตั้งระบบปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence เพื่อให้ตัดสินใจเองได้ และติดตั้งระบบอัตโนมัติให้เริ่มทำงานด้วยตนเองตามโปรแกรมที่วางไว้ได้ ดังนั้นผู้เขียนจึงขอสรุปว่าหุ่นยนต์คือเครื่องจักรชนิดหนึ่งที่นำมาใช้งานแทนมนุษย์ โดยมีกลไกการทำงานของหุ่นยนต์ที่แตกต่างกัน เราสามารถแบ่งประเภทของหุ่นยนต์โดยยึดเกณฑ์ตามรูปลักษณ์ภายนอกอ้างอิงตาม สวทช ให้สอดคล้องกับหุ่นยนต์ที่ปรากฏในภาพยนตร์อลิตา โดยหุ่นยนต์ที่ปรากฏในภาพยนตร์มีดังนี้ ประเภทแรก ไซบอร์ก โดยในฉากผู้เข้าแข่งขันมอเตอร์บอลจะต้องดัดแปลงร่างกายของตนเองเข้ากับชิ้นส่วนของหุ่นยนต์ ปัจจุบันมีการนำชิ้นส่วนของหุ่นยนต์เชื่อมต่อกับมนุษย์เพื่อพัฒนาศักยภาพในการทำงาน ดังกรณีของดรเควิน วอร์วิก มนุษย์คนแรกของโลกที่มีสภาพกึ่งมนุษย์กึ่งเครื่องจักร โดยถูกฝังชิปลงไปในระบบประสาทส่วนกลาง บริเวณต้นแขน ประเด็นนี้เกี่ยวข้องกับชีวจริยธรรมและการควบคุมทางกฎหมาย ประเทศไทยมีพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ หากทำการทดลองในมนุษย์ ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่ตามมาอย่างรอบด้าน และร่างกายมนุษย์มีขีดจำกัด ปัจจุบันจึงยังไม่มีการพัฒนาหุ่นยนต์ไซบอร์กให้เกินขีดความสามารถของมนุษย์ ตรงกับธรรมชาติของเทคโนโลยีที่ว่า All technologies involve control หรือเทคโนโลยีต้องมีการควบคุม ประเภทที่สอง นาโนโรบอท เป็นหุ่นยนต์ขนาดเล็กมาก ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สาม ไมครอน ในภาพยนตร์นาโนโรบอทถูกใช้ในเทคโนโลยีทางการแพทย์ ช่วยซ่อมแซมอวัยวะของร่างกายได้อย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติ โดยเข้าไปถอดรหัส อาร์ เอ็น เอ ในเซลล์ เพื่อให้เกิดการผลิตโปรตีน ปัจจุบันมีหุ่นยนต์นาโนโรบอทที่สามารถทำเช่นนี้ได้ และมีขนาดเทียบเท่า ดี เอ็น เอ มีชื่อว่าเซโนบอท หุ่นยนต์ประเภทสุดท้ายที่เป็นตัวเอกของเรื่องก็คืออาริต้า จัดเป็นฮิวแมนอยด์ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่มีลักษณะเหมือนมนุษย์ และมีระบบปฏิบัติการ เอ ไอ ช่วยในการประมวลผลการทำงาน ความพิเศษของอาริต้าคือ สามารถประมวลผลการคิดขั้นสูง มีทักษะการทำงานเป็นทีม และความเห็นอกเห็นใจเหมือนมนุษย์ ปัจจุบันมีหุ่นยนต์ประเภทฮิวแมนอยด์ ตัวอย่างเช่น โซเฟีย ถูกสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และอเมกาถูกสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีความคล้ายคลึงมนุษย์เพียงรูปลักษณ์ภายนอกและการแสดงออกทางสีหน้า แต่ระบบปฏิบัติการยังไม่ใกล้เคียงความเป็นมนุษย์เหมือนในภาพยนตร์ นอกจากนี้ การเชื่อมต่อระบบประสาทเข้ากับเครื่องจักรและควบคุมผ่านการสั่งการด้วยสมองของอาริต้า คล้ายกับเทคโนโลยีในปัจจุบันที่มีชื่อว่า Neuro Implant ซึ่งเป็นการใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับระบบประสาทติดตั้งเข้าไปในร่างกายมนุษย์ ในอนาคตเทคโนโลยีนี้จะสามารถพัฒนาให้มีประสิทธิภาพการรับรู้มากขึ้น เทียบเท่ากับในภาพยนตร์ได้ตรงกับธรรมชาติของเทคโนโลยีที่ว่า The pace of technological change has been increasing หรือการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป เอ ไอ ในปัจจุบันกำลังจะแทนที่มนุษย์เหมือนในภาพยนตร์หรือไม่ เอ ไอ เป็นโปรแกรมที่ทำให้หุ่นยนต์สามารถคิดวิเคราะห์วางแผนและตัดสินใจ โดยประมวลผลจากฐานข้อมูลได้ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ เอ ไอ ไม่ได้ปรากฏเฉพาะในตัวละครหุ่นยนต์เท่านั้น แต่ทั้งเมืองถูกขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมบนจอแสดงผลในห้องตรวจไซบอร์กของแพทย์ ที่ควบคุมผ่านการสั่งการด้วยคอมพิวเตอร์ การตรวจจับอาวุธและการเคลื่อนไหว การระบุตัวตนจากการจดจำใบหน้า และระบบตรวจจับภาพแบบเรียลไทม์ขณะแข่งมอเตอร์บอล เอ ไอ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ดูล้ำสมัยในขณะนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของ เอ ไอ ในปัจจุบัน เพราะเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าทำให้ เอ ไอ ในปัจจุบันสามารถดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลร่วมกับระบบ Cloud Computing มาวิเคราะห์เป็นข้อมูลเชิงลึก เพื่อพัฒนาต่อยอดกลยุทธ์ขององค์กร และสร้างโมเดลจำลองการทำงานเสมือน เพื่อประเมินผลกระทบหรือพฤติกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้เช่นกัน อาจสรุปได้ว่า เอ ไอ จะสามารถคิดวิเคราะห์ วางแผนและตอบสนองคำสั่งที่ซับซ้อนได้มากขึ้น รวมถึงแสดงผลเพื่อคาดการณ์เหตุการณ์ได้แม่นยำขึ้นด้วย แล้ว เอ ไอ ในปัจจุบันกำลังจะแทนที่มนุษย์เหมือนในภาพยนตร์หรือไม่ ดอกเตอร์ทาซากะ ฮิโรชิ ได้ให้ความเห็นในหนังสือเรื่อง อนาคตที่ เอ ไอ ทำอะไรคุณไม่ได้ ว่า เอ ไอ จะสามารถทำงานที่เฉพาะเจาะจงแทนมนุษย์ได้เฉพาะทักษะพื้นฐานกับทักษะวิชาการเท่านั้น แต่จะไม่สามารถทำงานแทนมนุษย์ในงานที่ใช้ทักษะวิชาชีพ ทักษะการสื่อสาร และทักษะที่ใช้ในองค์กร ในภาพยนตร์มีฉากที่แพทย์ชิเรนใช้ทักษะทางวิชาชีพ ช่วยให้ฮิวโก้ยังมีชีวิตอยู่ในร่างไซบอร์กต่อไป และแสดงความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งจัดเป็นทักษะที่ใช้ในองค์กรและเป็นสิ่งที่ เอ ไอ ไม่สามารถทำได้ ดังนั้น เอ ไอ จะไม่เข้ามาทำงานแทนที่มนุษย์ทั้งหมด จนทำให้บางอาชีพของมนุษย์หายไปอย่างแน่นอน เนื่องจาก เอ ไอ เป็นเพียงเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกในการทำงาน วิเคราะห์ข้อมูลได้แม่นยำ และเพิ่มประสิทธิภาพให้มากขึ้นเท่านั้น ตรงกับธรรมชาติของเทคโนโลยีที่ว่า Tools help people do things efficiently, accurately, and safely หรือเทคโนโลยีเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้มนุษย์ทำสิ่งต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ แม่นยำ และปลอดภัย วิทยาศาสตร์มีความสัมพันธ์กับเทคโนโลยีหรือไม่ ฉากที่อวัยวะของแพทย์ชิเรนถูกส่งไปศึกษา เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีไซบอร์ก อวัยวะเหล่านั้นถูกเก็บในระบบที่เสมือนยังอยู่ในร่างกายมนุษย์ มีการต่ออวัยวะเข้ากับหลอดเลือด ควบคุมปริมาณแก๊สออกซิเจน และอุณหภูมิที่เหมาะสม ทำให้อวัยวะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีที่ใช้ในการเก็บรักษาอวัยวะนี้ จะต้องอาศัยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อประดิษฐ์เทคโนโลยีนี้ขึ้นมา และทำให้วงการวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าขึ้น ตรงกับธรรมชาติของเทคโนโลยีที่ว่า Technology draw on science and contribute to it หรือวิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีมีความเกี่ยวข้องกัน การเก็บรักษาอวัยวะในปัจจุบันมีจุดประสงค์เพื่อใช้งานในการปลูกถ่ายอวัยวะ ซึ่งสามารถเก็บรักษาอวัยวะได้ในระยะเวลาที่จำกัด เช่น ไตเก็บไว้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในขณะที่หัวใจเก็บได้ไว้เพียง สี่ ชั่วโมง หากในอนาคตมีเทคโนโลยีที่สามารถเก็บอวัยวะให้สมบูรณ์ได้นานขึ้น อุปสรรคในการปลูกถ่ายอวัยวะภายใต้เวลาที่จำกัดก็จะลดลง จะเห็นได้ว่าเราสามารถเรียนรู้ธรรมชาติของเทคโนโลยีผ่านภาพยนตร์ที่สะท้อนมุมมองการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นจากความรู้วิทยาศาสตร์และความรู้ทางเทคโนโลยี ผสานกับความคิดสร้างสรรค์ภายใต้การควบคุมของระบบและขีดจำกัดของธรรมชาติ แต่จะต้องคำนึงถึงแนวปฏิบัติและจริยธรรมในการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านั้นด้วย